สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้สาวน้อยมาหาหน่อไม้ หน่อไม้ก็บ่ได้ไปหาไสไกลดอกจ้า ก็อยู่อั่น หุ่มนี่แหละจ้า มันมีกอไผ่กับกกตะกบอยู่นำกัน ตับอยู่นี่แหละจ้า ไปแกงไปต้ม หน่อไม้ไผ่หวาน ขึ้นหลายหน่อเลย นี่แหละจ้า ก็อยู่ข้างอู่นอนก็อยู่นี่แหละข้างกอไผ่ ฟากอู่ไปนั่นก็คือฮ้านนั่งเล่น ของครอบครัวสาวน้อย นั่งกินข้าวนั่งเล่นนั่งนอน ทางนี้ก็หลายหน่อ ต้มกินแซ่บแซ่บพี่น้อง แฟนสาวน้อยเพิ่นมักต้มกินกับแจ่ว กับผัก กินแทนผัก ได้หลายหน่ออยู่จ้า สาวน้อยก็สิไป หาจัดการปอก ฝานต้ม บ่แกงดอกจ้าสิต้มทั้งหมดเลย ปูสาดเด้อ ปูสาดเด้อแป้ง เพิ่นบอกว่าต้ม กินแจ่วกับตำบักหุ่ง เลามักต้มแกงเลาบ่ปานใดแต่แกงหลายๆก็บ่พากันกินแต่ข้อยกิน แซ่บอยู่แล้วเจ้าของ กินเป็นผัก
มันก็แซ่บ
อืม มอมแมมมอมแมม
ไปได้บัด มาบายหน่อไม้สมบ่ ไปบ่ได้เด้อ ถ้าไปล้างตัวอยู่
ไปล้างตัว อย่ามาเล่นห้องยา อย่ามาเล่นห้องยา
เดี๋ยวจะเล่นห้องยา จะเข้าเย็น ไว้มันไว้บ่ได้ ปวดขา
เอก ยาตีเด้ ผู้ใดเด้อตี ตีแท้ ฮะ ให้ลูกมันไข้ มันไข้อาบน้ำมาแล้วหนู หายาพุ่น หายาเฒ่าแล้ว หายาเฒ่า เรียบร้อยแล้วมันไข้ ถอดใส่เสื้อผ้าก่อน ยาเฒ่าเร็วๆ อีหลาหนาวแล้ว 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 เอาแพรกระพอมาให้หลาน ข่อยบายบ่ได้เด้ ข่อยคายหน่อไม้ คายลูกมันคาย เด็ก มันคายยาตีดากกันนะ
จ้า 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 จ้า
เค้กจะเป็นคนยโสธรฮะ คนยโสธรก็จะไปสกลหรือเปล่า เค้กจะมาเป็นคนยโสธรแล้วเด้อ บ่ไปสกลแล้วเด้อ อีแม่ อีแม่ อีแม่
มา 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 มันที่จะเป็นแค่ข้าวเดียว ผู้ใดมา ผู้ใดมา งานเขามาแล้ว ของหวนแค่
ลมมันแรง หาแนวมาตี ลมมันแรง ลมมันแรง
ลมมันเย็น
ลมมันเย็น เอา อันนี้ดึงไปลูก ดึงไป ไปเต็งไว้ เต็งไว้ บ้านมันตี ลากไปหายา เออ ลากไป เออ พ่อ พ่อ
มา มา มานั่งรถหนีผมหน่อยมา มาผมพ่อไปเที่ยว
ล้างหน่อไม้ก่อนจ้า ข้าวโพดเขากำ ข้าวโพดสีเขากำ กินกิน กินหน่อไม้ก็ปวดขาปวดแข้ง แต่ว่าก็กิน เพราะว่ามัก มันแซ่บ เดี๋ยวจังไปฉีดยาเดี๋ยวจัง ดำหน้าแล้วสิพาไปฉีดยาเลย วันเสาร์นี่ เราพาไป เต็มเลยจ้ะต้มไว้แต่กิน กับ แท่นผักแท่นหยัง เพิ่นบ่มักแกงปานใดเพิ่นมักต้มกินกับแจ่วกับหยังจั่งซี้ มันแซ่บหน่อไม้ไผ่หวานจ้ะ
ด้วยขวดท่านเจ้า แตกคักแท้
สอบทานมีแต่เปื่อยๆ เอาบ่ได้
เออก็หอบเอาปุงกี้มาหอบใส่เอาตัวเก่ามา
เขาหันรุ่นสอบดีๆใส่
ง่ายสอบดีๆมันก็
มันแตกจังซั่นเวลาย่อมาใส่มันก็รู้หมดตัว
เอาปุงกี้มาใส่เอา
เขาเจ้าสั่งเขาเจ้านี่จับใส่เขาเจ้าโอ้ย สอบทานก็บ่ลงทุน หลายก็จัง เต็มเลย อย่างเยียดเลย
หม้อซึ่งหน่อยเด้ต้มอีกนั่น เตาตัวนั้นเอาท่านใส่
เอาสองหม้อเลยบ่ เตานี่พอ ต้มสองหม้อเลยพี่น้องเอ้ยน้ำมัน เอ้าลูกแม่ โอ้นี่ล่ะเลี้ยงหน้าซะหน่อย ไม่ได้อยู่แบบดีหรอกพี่น้องเอ้ยอยู่แบบนี้ละ ให้ตรงหน้า แม่สาวหน่อยนอน แม่นอนให้เตียงหน้า กับหลานหน่อย สาวหน่อยสิไปดำหน้าเลยทุกคน ทุกคนไปดำนาน้ำกันจ้า